ดวงใจเจ้าเอย ตอนที่สามถึงเวลาปล่อยมือ ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ วัดใช้เวลาอยู่กับคู่มั่นสาวตลอดวัน ก่อนจะปลีกตัวเดินมาหาคนที่ทำให้เขานึกเป็นห่วง จนต้องคอยหันกลับมามองอยู่หลายหน โชคดีที่มีคนสนิทอยู่กับเธอด้วย เขาถึงเบาใจขึ้นมาหน่อย แต่ถึงอย่างไรก็อดหงุดหงิดไม่ได้อยู่ดี กับภาพตรงหน้าที่กำลังได้เห็น
ทำอะไรกัน
เสียงเข้มที่ตวาดลั่นทำให้คนสองคนที่กำลังวิ่งทำบางสิ่งอยู่ที่ริมหาดชะงัก ก่อนจะเป็นร่างบอบบางที่วิ่งตรงเข้ามาหา ปูค่ะ ดูสิคะตัวเล็กนิดเดียว น่ารัก
แดดแรงขนาดนี้ทำไมไม่อยู่ในบ้าน เกิดไม่สบายขึ้นมาจะว่าไง
คนที่พยายามจะอธิบายถึงกลับสะดุ้งเมื่อถูกตวาด ไม่บ่อยเลยที่คนตรงหน้าจะใช้น้ำเสียงแบบนี้กับเธอ นั่นทำให้รู้ว่าเขากำลังไม่พอใจ
เข้าบ้านได้แล้ว
เป็นวัดที่เอ่ยขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็เพราะห่วงทั้งนั้น แต่เหมือนอีกคนจะไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่ค่ะ คุณวัดอยากเข้าก็เข้าไปสิ เอยจะอยู่กับคุณคินที่นี่
เจ้าเอ๋ย กลับเข้าบ้านเถอะครับคุณเอ๋ย ไว้แดดร่มเมื่อไหร่ค่อยออกมาใหม่ นะครับ
หนนี้เป็นคินที่เอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าลำบากใจ ก็ได้ค่ะ คุณคินไปกับเอยนะคะ เอยไม่อยากถูกทิ้งไว้คนเดียวอีก หนนี้กลับกลายเป็นวัดเสียเองที่พูดไม่ออก บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า ภาพตรงหน้าที่กำลังได้เห็นทำให้รู้สึกอะไรมากกว่ากัน ระหว่างโกรธกับตกใจ แม้จะหาผลสรุปให้ตัวเองยังไม่ได้ แต่ชายหนุ่มก็ไม่คิดปล่อยให้คนทั้งคู่ได้กระทำอะไรที่กวนอารมณ์เขาไปมากกว่านี้ พยายามตามติดทุกฝีก้าว ในขณะที่ข้างกายของตัวเองก็มีคู่มั่นตามติดไม่ยอมห่าง คุณคินกับน้องเอ๋ย ดูๆไปก็เหมาะสมกันดีเหมือนกันนะคะ เป็นพิมถาที่เอ่ยขึ้นขัดต่อความเงียบ แม้จะพอรู้ถึงความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงคนนั้นมาบ้าง แต่ใจเธอก็ยังอดที่จะรู้สึกหวั่นๆไม่ได้อยู่ดี เธอไม่ชอบที่ได้เห็นเขาไปสนอกสนใจผู้หญิงคนอื่น คนเดียวที่เขาควรให้ความสนใจคือเธอ หรือไม่ใช่
เจ้าเอ๋ยยังอ่อนต่อโลกเกินไปครับ
วัดตอบกลับ ทั้งๆที่สายตายังคงจดจ่ออยู่กับภาพตรงหน้าไม่ยอมละไปไหน คุณวัดจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าปลายอยากจะให้น้องเอ๋ยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ เป็นคำนี้นี่เองที่ทำให้เขาต้องกลับไปมองคนข้างกายอีกครั้ง
เท่าที่ผมยอมทำให้ ยังไม่พอใจคุณปลายอีกเหรอครับ
คนถูกตอบกลับถึงกลับหน้าชา แต่เพียงไม่นานก็ปรับสีหน้าให้เป็นปกติตามเดิม อย่าเข้าใจปลายผิดนะคะ ปลายแค่ไม่มีเพื่อนสนิทที่ไหน เห็นจะมีแต่น้องเอ๋ยที่น่าจะพอพูดคุยกันถูกคอ แต่ถ้าคุณวัดไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปลายลองถามเพื่อนๆคนอื่นดูก็ได้ ก็คงต้องเป็นแบบนั้น เพราะเขาคงไม่ยอมให้คนของตัวเองทำอะไรแบบนั้นแน่ แค่ที่ทำไปทั้งหมด ก็เหมือนเธอจะไม่อยากมองหน้ากันอยู่แล้ว อย่าทำอะไรไปมากกว่านี้เห็นจะดีสำหรับทุกคนมากกว่า หลายวันต่อมา การตัดสินใจเดินออกไปจากชีวิตใครสักคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นคือคนสำคัญต่อหัวใจแล้ว ทุกอย่างมันเลยดูเหมือนจะยากไปหมด แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ได้ตัดสินใจแล้ว และจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นคนตรงหน้า หรือแม้แต่หัวใจไม่รักดีของเธอเองก็ตาม ไหน มีอะไรจะพูดกับฉัน เป็นวัดที่เอ่ยถามขึ้นด้วยท่าทีปกติ ต่างจากเธอที่กำลังสั่นไปทั้งตัว เพราะคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากพูดธุระของตัวเองออกไป เอ่ย เกิดความลังเลขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่นานมันก็ค่อยๆเจือจางและหายไปในที่สุด เมื่อภาพของเขากับว่าที่คู่มั่นคนสวยเผยขึ้นมาในหัว เอยอยากรู้ว่าตอนนี้หนี้ของเอยเหลืออยู่เท่าไหร่คะ ถึงได้ถามออกไป เพื่อจะได้วางแผนทางเดินชีวิตให้กับตัวเองต่อ ทำไม ไม่อยากอยู่กับฉันแล้ว ปัญหาคือเธอไม่รู้จะอยู่แบบไหนมากกว่า ความกดดันหลายอย่างที่ประทังเข้ามาทำให้เธอตัดสินใจแล้วว่า บางทีอาจจะขอออกไปจากชีวิตเขา แล้วผ่อนจ่ายที่เหลือที่หลัง ถ้าหากเขาจะกรุณา หรือเธอเจอคนที่อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้ว หากเป็นแบบนั้นจริงบางทีเขาอาจทำใจให้ยอมรับได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คงต้องคิดให้จงหนัก ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เอ่ย แล้วมันแบบไหน แม้น้ำเสียงของเขาจะราบเรียบไร้ความรู้สึก แต่สายตาที่ส่งมาให้กันนั้น ช่างน่ากลัวจนเธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับหนี ยามเมื่อเขาค่อยๆลุกขึ้น ก่อนจะเดินตรงเข้ามาหา หรือที่ผ่านมา ฉันไม่ดีกับเธอ เธอเลยคิดที่จะไปจากฉัน แบบนั้นใช่ไหม คุณวัดดีกับเอยมากค่ะ แต่เอย จะให้บอกออกไปยังไง ในเมื่อเธอเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า ควรจะทำอะไรก่อนหลัง หรือเพราะเรื่องงานมั่น เอยไม่อยากเป็นต้นเหตุให้คุณวัดกับพี่ปลายมีปัญหากันค่ะ หนนี้เธอเลือกที่จะยอมรับออกไปตรงๆ แม้เขาจะบอกเสมอว่าจัดการได้ แต่เธอก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี แล้วก็คิดว่าคู่มั่นของเขาเองก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน เพียงแต่อีกฝ่ายคงไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆ ท้ายที่สุดแล้วเลยต้องเป็นหน้าที่เธอ ที่ต้องเป็นฝ่ายพูดมันออกมา เธอก็เลยคิดว่าการจากไปของเธอจะจบเรื่องทุกอย่างได้ เราไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ ชายหนุ่มตอบกลับไปแบบไม่ต้องคิดอะไรให้เหนื่อยเปล่านี่ไม่ได้เรียกการแก้ปัญหาแต่มันคือการหนีปัญหาซึ่งเขาไม่ชอบไม่เข้าใจด้วยว่างานมั่นของเขาทำไมจึงมีผลต่อคนในปกครองถึงเพียงนี้ อะไรที่ทำให้เธอคิดว่าการไปจากเขาคือการจบทุกปัญหาต่อให้เขาจะมั่นหรือแต่งงานกับใครเขาก็ไม่คิดปล่อยเธอไปนี่ต่างหากคือความจริงที่เธอต้องท่องจำให้ขึ้นใจ
ฉันคงใจดีกับเธอมากเกินไปถึงได้ดื้อแบบนี้
ท่าทีของคนตรงหน้าทำให้คนมองตัดสินใจถอยหลังหนี คุณวัดจะทำอะไรคะ
คงถึงเวลาแล้วที่ฉันจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องเสียที
ไม่ทันจะได้ถามว่าสิ่งใดกันที่เขาต้องการมือหนาก็เอื้อมมารั้งใบหน้าของเธอให้ขยับเข้าไปใกล้เพื่อรับจูบจากเขา อย่าค่ะคุณวัด
เธอรู้จักฉันดีกว่าใคร หรือคิดว่าทั้งหมดนี่คือของฟรี
นั่นแหละเขาคนที่ไม่เคยให้อะไรใครฟรีๆ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจทุกอย่างในชีวิตที่มีเม็ดเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจำเป็นต้องมีผลพลอยได้ที่สมน้ำสมเนื้อและตอนนี้เวลาที่เขาจะทวงคืนจากคนตรงหน้ามาถึงแล้ว ปล่อยเอยไปเถอะค่ะ เอยสัญญาว่าจะรีบหาเงินมาคืนคุณทั้งหมด เขาตอบคำถามคนดื้อเงียบด้วยจูบอีกครั้งย้ำเตือนให้รู้ว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยเธอไป คุณวัด
เธอจะไปจากฉัน ก็ต่อเมื่อตอบแทนเงินทุกบาทที่ได้ไปจากฉันให้คุ้มค่าแล้วเท่านั้น ทำไมก็อย่าหวังว่าจะได้เดินออกไปจากชีวิตฉันง่ายๆ
คำพูดเขาว่าเจ็บแล้วแต่การกระทำของเขาที่กำลังทำต่อกันนั้นยิ่งทำให้เจ็บ ไม่มีเลยสักครั้งที่เธอจะได้เห็นเขาในมุมแบบนี้จะว่าผิดหวังก็ไม่ผิดนักเพราะเธอกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่จริงๆคุณวัดปล่อยเอ้ย หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงปล่อยตามคำขอแต่ต้องไม่ใช่ตอนนี้เพราะหากไม่ทำตอนนี้เขาคงได้เสียเธอไปจริงๆซึ่งเขายอมไม่ได้
เธอเป็นของฉัน เจ้าเอ๋ย
นี่ต่างหากคือเรื่องจริงที่หล่อนควรสำนึกเอาไว้ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะเข้าพิธีแต่งงานกับใครความจริงในข้อนี้ก็จะยังคงอยู่จะไม่มีใครหรืออะไรมาเปลี่ยนมันไปง่ายๆ ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ของใคร เขาตอบแทนความเถียงคำไม่ตกฟากของคนดื้อเงียบด้วยทุกสิ่งที่มีและไม่ว่าจากนี้เจ้าเอ๋ยอยากจะได้อะไรเขาจะให้เธอทุกอย่างเว้นก็แต่เพียงอย่างเดียวที่เขาให้ไม่ได้นั่นคืออิสรภาพที่เธอร้องขอ นับตั้งแต่คืนนั้นเจ้าเอ๋ยก็จับไข้นานอยู่หลายวันเดือดร้อนคนใจร้ายที่ต้องหยุดงานเพื่อดูแลเธอด้วยตัวเองแต่ก็เหมือนว่าเขาจะมีสิทธิ์แค่นั้นเพราะท่าทีห่างเหินที่ได้รับแสดงให้เห็นชัดเจนว่าหลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปจากน้ำมือของคนที่ครั้งหนึ่งเคยให้คำสัญญาว่าจะปกป้องดูแลไม่ให้ดอกมะลิดอกน้อยนี้ต้องเสียหายแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเขาที่เป็นคนทำลายทุกสิ่งลงด้วยน้ำมือตัวเอง คุณหมอมาทำอะไรที่นี่คะ คนที่กลัวหมอสุดชีวิตเอ่ยถามเสียงสั่น ก่อนจะหันไปมองคนที่น่าจะให้คำตอบเธอได้ดีกว่าใคร
ฉันตามมาเอง
เขาอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมหมอต้องมาที่นี่ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ต่างจากคนฟังที่น้ำตาคลอ เพราะไม่คิดว่าเขาจะกลัวพลาดถึงขนาดต้องทำบางสิ่งกับเธอ บางสิ่งที่มันทำให้เธอตัดสินใจได้แล้วว่าจะไปจากที่นี่ ไปจากเขาทันทีที่มีโอกาสจะไป และไม่หวนกลับมาอีก กว่าจะได้รับอนุญาตให้ออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เวลาก็ผ่านไปเกือบอาทิตย์กว่า ด้วยเหตุนี้เองเลยทำให้เธอถูกจ้องมองจากพนักงานคนอื่นๆ จนไม่กล้าไปทานอาหารเที่ยงที่โรงอาหาร โชคดีที่มีสายเข้าจากใครคนหนึ่งเสียก่อน เธอเลยอาศัยจังหวะนี้รีบตอบตกลงกลับไปทันทีที่เขาเอ่ยชวนออกมาหาอะไรทานข้างนอกด้วยกัน
ไม่สบายหรือเปล่าเอ่ยทำไมหน้าถึงซีดแบบนี้ ไปหาหมอไหมครับ เดี๋ยวพี่พาไป
สุทัศน์เอ่ยถามขึ้น หลังจากจัดการสั่งของชอบให้น้องด้วยตัวเอง เขารู้แม้กระทั่งว่าเจ้าเอ๋ยแพ้ถั่ว รู้ว่าเธอชื่นชอบเค้กยิ่งกว่าอะไร เอ๋ย
หรือเขาทำอะไรเอ่ย
เขาที่ว่านั้นไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าจำกัดการใช้ชีวิตของเธอมากขึ้น จากที่เคยไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ตอนนี้ไม่ว่าเธอจะขยับไปทางไหน ก็มักจะเจอกับคนของเขาทุกครั้ง สอบถามถึงได้รู้ว่าคนพวกนั้นมีหน้าที่คอยติดตามเธอทุกฝีก้าว ตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้านายของพวกเขา
ไปอยู่กับพี่เถอะนะเอย
พี่หิน
พี่รักเอยรักมาตลอด รักตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จัก เงินที่พี่ได้มาจากมรดกพ่อกับแม่ เอยเอาไปใช้หนี้ผู้ชายคนนั้นนะ เราย้ายไปอยู่กับพี่ จากนี้ไปพี่จะดูแลเอยเอง
เขาเชื่อว่าตัวเองจะทำหน้าที่นั้นได้ ไม่สนเลยสักนิดว่าตัวเองจะต้องหมดตัว เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ขอแค่มีเธอ เงินทองที่มีก็ไม่สำคัญอีกแล้วในชีวิตนี้ ทุกอย่างมันสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แต่เจ้าเอ๋ยมีแค่คนเดียว และเขาจะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้ หลุดมือไปเหมือนอย่างที่แล้วมาอีก เอ๋ยรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ มันมากเกินไป เขาไม่ควรมาเดือดร้อนกับเธอ อีกอย่างนี่มันเป็นปัญหาที่เธอต้องแก้ไขด้วยตัวเธอเอง ไม่ใช่ว่าจะโยนให้ใครมารับผิดชอบแทนเอาง่ายๆแบบนี้ มันไม่ถูกต้อง
ไม่เลยเอยมันน้อยเกินไปด้วยซ้ำถ้าเทียบกับความรักที่พี่มีต่อเอยแต่งงานกับพี่นะเอยพี่ไม่สนว่าเอยกับผู้ชายคนนั้นจะเลยเถิดไปไกลสักแค่ไหนแล้วพี่รับได้ทุกอย่าง ขอก็แค่เอยให้โอกาสพี่สักครั้งแค่ครั้งเดียวก็พอ
คำสารภาพอย่างจริงใจของคนตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก พี่หินเองก็ยังไม่มีใคร แถมเขายังกล้าที่จะบอกรักเธอในขณะที่ผู้ชายใจร้ายคนนั้นมีคู่มั่นอยู่แล้ว แต่เขากลับไม่เคยรักเธอ ไม่เลยสักนิด สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรกลับไป เธอขอเวลาคิด ซึ่งสุทัศน์ก็ยินดีที่จะให้เวลาเธอ นั่นคือข้อดีของเขา ไม่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ต่างจากอีกคนที่ตั้งแต่วันนั้น เขาก็มักจะพาตัวเองเข้ามาในห้องส่วนตัวของเธอเพื่อเรียกร้องบางสิ่งที่ควรจะได้อยู่ทุกค่ำคืน ความเสียใจของเธอไม่ได้ช่วยทำให้เขานึกสงสาร กลับกันเขายิ่งทำกับเธอเหมือนคนไม่มีหัวใจ ไร้ความรู้สึก นานแค่ไหนกันแล้วที่เธออยากย้อนเวลากลับไปหาคุณวัดคนเดิมของเธอ นานมากจริงๆ พี่ปลาย ทุกความคิดจำต้องหยุดลง เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นใครอีกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี และเหมือนคนที่ฝ่ายนั้นกำลังรออยู่จะไม่ใช่คู่หมั้นของตัวเอง รู้จากการเดินเข้ามาหาทันทีที่พบหน้า พี่กำลังรออยู่เลย เอยพอจะมีเวลาให้พี่สักห้านาทีไหมจ๊ะ ก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าแล้วนี่ จะให้ว่าอะไรได้ เมื่อเธอพยักหน้าให้ อีกฝ่ายก็เดินนำออกมาที่สนามหลังบ้าน บ้านหลังใหญ่ที่เจ้าของบ้านซื้อไว้ เพราะอยากให้เธอได้รับความสะดวกสบายอย่างที่ควรจะได้ พี่รู้เรื่องของเอยกับคุณวัดแล้วนะ เธอรู้ เพราะเขาเป็นคนบอกให้รู้ด้วยตัวเอง ซ้ำยังบอกอีกด้วยว่าอยากยกเลิกงานมั่นที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเธอยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ พี่ปลาย พี่จะไม่โกรธเลย ถ้าเอยเป็นคนบอกเรื่องนี้กับพี่ด้วยตัวเอง แต่ก็ช่างเถอะจ้ะ มาคิดคิดดูแล้วพี่ก็พอเข้าใจนะ เอยเองก็คงลำบากไม่น้อย ที่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเหมือนคนไม่มีสถานะแบบนี้ คำพูดนั้นเป็นจริงแทบทุกคำ และมันคงดีกว่านี้หากคนพูด ไม่มองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เพราะมันทำให้เธอยิ่งเสียใจ เธอไม่เคยอยากให้เรื่องทุกอย่างต้องมาลงเอยแบบนี้ ไม่เคยคิดแย่งคุณวัดมาเป็นของตัวเอง เพราะเขาได้เลือกแล้ว แล้วก็เลือกอย่างดีด้วย ซึ่งก็น่าเสียดายเหลือเกินที่คนที่เขาเลือกไม่ใช่เธอ พี่ปลาย เอยขอโทษ เปลี่ยนจากคำขอโทษ เป็นออกไปจากชีวิตคุณวัดแทนได้ไหม พี่รู้ว่าตัวเองยังไม่มีสิทธิ์มากพอที่จะมาพูดเรื่องนี้กับเอย แต่ไม่ว่ายังไง งานแต่งงานของพี่กับเขาก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจ เอยเองก็น่าจะเข้าใจดี ว่าถ้าไม่ได้พ่อพี่ช่วย โครงการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คงต้องยุติลง และคงไม่ต้องให้พี่บอกหรอกนะ ว่าจะเกิดความเสียหายมากแค่ไหน เอยอยากให้เรื่องทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนั้นหรอ เธอไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แต่ที่พูดออกไปทั้งหมดนั้นมันคือเรื่องจริงที่อาจจะเกิดขึ้น หากงานมั่นระหว่างเธอกับวัดไม่เกิดขึ้น พ่อของเธอคงไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆ เธอเองก็เช่นกัน พี่ช่วยเอยเรื่องนี้ได้นะ ความจริงแล้วเงินแค่นั้นสำหรับพี่แล้ว มันเล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับความรู้สึกดีๆที่พี่มีต่อคุณวัด เอยยังสาว ยังสวย ยังมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตอีกมาก แต่สำหรับพี่ ถ้าไม่ใช่คุณวัด ถ้าไม่ใช่เขา พี่ก็คงไม่คิดที่จะรักใครคนไหนอีก ขอเขาให้พี่เถอะนะ จะให้พี่ไหว้เอ่ยก็ยอม ความหน้ามืดตามัวทำให้เธอทำได้ทุกอย่าง ขอแค่ให้ได้มาถึงสิ่งที่เธอต้องการเป็นพอ เธอรักของเธอมาตั้งหลายปี จะไม่มีทางที่จะยอมให้เรื่องที่สู้อุตส่าห์ตั้งใจทำมาทั้งหมด ต้องมาพังลงเพราะผู้หญิงธรรมดาคนเดียว พี่ปลาย อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ เอยยอมแล้ว เอยจะไปค่ะ เอยจะไปเอง อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ช้าหรือเร็วเรื่องนั้นก็ต้องเกิดขึ้น แล้วมันจะผิดมากไหม หากเธอจะขอเป็นฝ่ายไปจากพวกเขาเพื่อจบทุกปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ หากเธอยังดื้อดึงที่จะอยู่ต่อ มีไม่กี่ครั้งหรอกที่วัดจะเลิกงานก่อนเวลา อาจเพราะตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ มีเรื่องมากมายที่ทำให้เขาต้องคิดและทำความเข้าใจเสียใหม่ กระทั่งเมื่อได้รับคำตอบกับตัวเองแล้วว่า เขาควรเริ่มจากการปรับความเข้าใจกับเจ้าเอยก่อน แต่ก็ต้องหลังจากที่เปิดใจคุยเรื่องความสัมพันธ์ฉับพลันระหว่างตัวเอง กับอีกฝ่ายให้อีกคนได้รับรู้ น่าแปลกที่พิมถารับได้ เธอยอมให้เขามีเจ้าเอยเป็นเมียอีกคน แต่เป็นเขาเองที่รับไม่ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกคนของเขาอยู่ดี ก่อนจะพาตัวเองกลับบ้าน หวังจะมาปรับความเข้าใจกับคนที่บ้านให้เข้าใจ แล้ววันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเอ่ยขอโทษถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
เจ้าเอ๋ยไปไหน
เกิดความเงียบขึ้นทันทีที่สิ้นคำถาม ไม่มีใครเลยที่จะกล้าตอบคำถามนี้ จนกระทั่งหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้น
คุณเอ๋ยไปแล้วครับ แต่ก่อนจะไปเธอฝากสิ่งนี้ไว้ให้นาย
เกิดความเงียบขึ้นหลังจากนั้น พักใหญ่ๆเห็นจะได้ กว่าที่มือหนาจะเอื้อมมาคว้ากระดาษแผ่นเล็กไปจากมือของลูกน้องเพื่อเปิดอ่าน เงินที่พี่ชายของเอยติดคุณวัดอยู่ เอยขอคืนให้ทั้งหมดค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา เอยมีความสุขมาก แต่เอยต้องไปจริงๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เอยขอให้คุณวัดพบแต่ความสุข เจ้าเอย มีความสุขแล้วทำไมต้องไปจากเขา แล้วเงินพวกนี้มันอะไร ไปเอามาจากไหน หรือว่าใครให้มา แม้จะโกรธจนเนื้อตัวสั่น แต่เขาจะมีสิทธิ์อะไรไปตามเธอกลับคืนมา ในเมื่อนี่ก็ได้คืนมาแล้ว ก็ต้องปล่อยเธอไปตามที่ต้องการ เพราะนั่นคือข้อตกลงที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเธอตั้งแต่แรก และเขาก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเธออย่างไม่มีเงื่อนไข ผ่านมาเกือบสามเดือนแล้ว ที่วัดยังคงใช้ชีวิตปกติ หากแต่เจ้าตัวกลับไม่รู้ตัวเลยสักนิด ว่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับตัวเอง ผิดจากคนอื่นรอบๆกาย ที่ต่างก็รู้กันดีกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเจ้านาย แต่ก็ไม่มีใครสักคนกล้าพอที่จะถาม ว่าเหตุใดเจ้านายถึงโหมงานหนักจนดึกดื่น อีกทั้งยังไม่ยอมกลับไปยังไร่ศิลานีอีกเลย นับตั้งแต่วันที่ใครบางคนหายตัวไป ซ้ำเธอยังหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีเบาะแสใดเหลือทิ้งไว้ให้ตามเจอ
ให้ผมไปพาคุณเอยกลับมาไหมครับ
คินอดไม่ได้ที่ต้องถามขึ้นขอเพียงแค่เจ้านายเอ่ยมาคำเดียวต่อให้จะต้องบุกน้ำลุยไฟเขาก็ยินดีไปทุกที่เพื่อพายอดดวงใจของนายกลับคืนมา ยอมรับว่าการจากไปของคุณเจ้าเอ๋ยส่งผลต่อทุกคนในบ้านและบริษัทเป็นอย่างมากคืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักเดือนมีหวังไม่ใครก็ใครคงทนไม่ไหวกันพอดี คงมีแต่เขาที่กล้าพอจะมาพูดเรื่องนี้กับเจ้านายในขณะที่คนอื่นๆทำได้แค่แอบคิดกับตัวเองในใจ
ในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่อยากอยู่ จะไปบังคับให้เขากลับมาอีกทำไม
เงินที่เหลือก็ได้คืนมาแล้วจากนี้ก็คงต้องถือว่าเขากับเธอไม่มีอะไรติดค้างกันอีก นี่คือความจริงที่ต้องทำใจยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ให้มันรู้กันไปสิว่าเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ พิมถายังคงใช้ชีวิตในฐานะคู่มั่นของเขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เขาเองก็เหนื่อยที่จะอธิบายให้เธอเข้าใจถึงจุดยืนของตัวเองแต่ไม่ว่าจะยังไงเรื่องแต่งงานหรือแม้แต่งานมั่นที่เคยคุยกันไว้คงไม่มีวันเกิดขึ้นเพราะเขาไม่ได้รักเธอ นั่นคือสิ่งที่บอกไปแล้วแต่ก็เหมือนอีกฝ่ายจะทำหูทวนลมใส่กันแทบจะทุกครั้ง ราวกับว่าเธอไม่อยากที่จะได้ยินมันก็ไม่ผิด คุณวัดทานน้อยจังเลยค่ะ อาหารที่นี่ไม่ถูกปากหรอคะ เสียงหวานเอ่ยถามขึ้นแม้จะรู้ดีว่าอะไรคือต้นเหตุทำให้เขาเป็นแบบนี้ก็ตามทีแต่นั่นกลับไม่ได้ช่วยทำให้เธอรู้สึกผิดกับเขาหรืออีกคนเลยเธอยังเชื่อว่าเขาจะรักเธอได้เหมือนที่รักผู้หญิงคนนั้นในสักวันผู้หญิงธรรมดาที่ไม่มีอะไรคู่ควรกับเขาเลยสักอย่าง
ผมไม่ค่อยหิว
ไม่หิวก็ต้องทานนะคะเกิดปวดท้องขึ้นมามันจะไม่ดีต่อร่างกายนะคะ คำพูดนี้เองที่มันทำให้เผลอคิดถึงใครบางคนขึ้นมาใครบางคนที่หนีหายไม่มีแม้แต่จะส่งข่าวคราวกลับมาให้ได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนสบายดีหรือเปล่า ความใจร้ายนี้เองที่ผลักดันทำให้เขาไม่ตามหาทั้งทั้งที่ถ้าคิดจะทำก็ทำได้อย่างง่ายดาย ไม่หิวก็ต้องทานนะคะเกิดปวดท้องขึ้นมาจะว่ายังไง ทานเถอะนะคะ น้ำเสียงเหมือนจะออดอ้อนอยู่ในทีนั้นทำให้คนที่กำลังเครียดอยู่กับงานหลุดยิ้มมันเป็นรอยยิ้มที่มีไว้ให้กับคนตรงหน้าเท่านั้น
ป้อนสิ
ทว่าคำสวนนั้นกลับทำเอาอีกคนตกใจจนหน้าแดง คะ
ฉันจะกินถ้าเธอเป็นคนป้อน
ความคิดนี้ส่งผลให้คนยิ้มยากถึงกลับหลุดยิ้มอย่างไม่รู้ตัวก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นดุดันเมื่อคิดขึ้นมาได้ว่าคนในความคิดตอนนี้นั้นจะกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนและอยู่กับใครกำลังป้อนข้าวใครเหมือนที่เคยป้อนเขาอยู่หรือเปล่า ปลายทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่าคะ หรือถ้าคุณวัดอยากให้ปลายเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหน บอกมาได้เลยนะคะ ปลายยินดีเปลี่ยนเพื่อคุณวัดค่ะ เธอรักเขา และอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เขาพอใจในตัวเธอได้ เธอยินดีทำทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะยากแค่ไหน ขอแค่เขาเอ่ยออกมาแค่คำเดียว เธอพร้อมทำเพื่อเขาทั้งนั้น อย่าเลยครับ คุณปลายเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว อย่าเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคนอย่างผมเลย เขาเองก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้วิเศษไปมากกว่าใครคนไหน อีกอย่างเรื่องระหว่างเขากับเธอก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความรัก จึงไม่จำเป็นที่ใครจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วนี่ คุณวัดได้ข่าวน้องเอ๋ยบ้างไหมคะ อีกฝ่ายแซงถาม เพราะอยากให้แน่ใจว่าคนที่หายตัวไปนั้นยังคงรักษาสัญญาอยู่ ไม่ครับ และคำตอบนี้เองที่มันทำให้เธอเบาใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ผู้หญิงคนนั้นยังคงรักษาสัญญาที่ให้ไว้ แลกกับเงินก้อนใหญ่ที่เธอให้หยิบยืมไป เอยจะไปค่ะ แต่ตอนนี้เอยยังเหลือหนี้ที่ติดคุณวัดอยู่ประมาณสองล้าน ถ้าพี่ปลายให้เอยหยิบยืมมาก่อน เอยสัญญาค่ะว่าจะทยอยใช้คืนให้ และจะไม่กลับมาในชีวิตของพี่กับเขาอีก ผ่านมากว่าสามเดือนแล้วที่มีเงินจำนวนหลักหมื่น ถูกโอนเข้ามาในบัญชีลับของเธอเกือบทุกเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นบอกให้รู้ว่าอีกฝ่ายนั้น ยังคงรักษาสัญญาที่เคยให้ไว้เป็นอย่างดี แม้ว่าเธอจะบอกไปแล้วว่า ไม่ต้องการเงินจำนวนนั้นคืน ขอแค่อีกฝ่ายไม่หวนกลับเข้ามาในชีวิตของคู่หมั้นของเธออีก แค่นั้นมันก็เพียงพอมากแล้วสำหรับเธอ เรื่องมั่นปลายไม่รีบร้อนนะคะ ปลายรอได้ค่ะ นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ คำพูดนั้นเรียกสายตาของเขาให้หันมามองเธอได้ในที่สุด ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเรื่องระหว่างเราคงเป็นไปไม่ได้ และเมื่อเขาพูดไปแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้น ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนมันได้ เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นเขาเองก็บอกไปแล้วว่า ยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง ขอแค่ฝ่ายเธอเรียกร้องมาคำเดียว เขายินดีให้จนกว่าเธอกับพ่อจะอยู่ในจุดที่พอใจ ปลายทราบดีค่ะ แต่ปลายอยากให้คุณวัดลองให้โอกาสปลายดูบ้าง ปลายขอแค่นั้น คุณวัดจะให้ปลายไม่ได้เชียวหรอคะ ไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้ แต่เขาไม่เคยคิดที่จะให้มันกับเธอหรือผู้หญิงคนไหนเลยต่างหาก ผมไม่ ขอโทษครับนาย เป็นเสียงคนสนิทที่ดังขึ้นขัดมาได้จังหวะ ทำให้เขาต้องหันไปหา เรื่องด่วนจริงๆครับ ขอโทษครับคุณปลาย ไม่เป็นไรค่ะ คุณวัดไปเถอะค่ะ เดี๋ยวปลายโทรเรียกคนจากที่บ้านมารับเอง ความไม่งี่เง่านี้เอง ที่หวังจะให้เขาเชื่อใจว่าหากเลือกเธอเป็นภรรยาแล้ว เธอจะไม่งี่เง่า ไม่หวง ไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ แต่ดูเหมือนความตั้งใจนี้จะส่งไปไม่ถึงเขาอยู่ดี
สั่งคนให้ขับรถไปส่งคุณปลายที่บ้าน ส่วนแกมากับฉัน
วัดสั่งเสียงเข้ม ก่อนจะเดินจากมาพร้อมคนสนิทที่รีบรายงานถึงเรื่องที่ได้รู้มาจากนักสืบคนหนึ่ง ที่เขาแอบจ้างให้ตามหาใครบางคน
เมื่อสองชั่วโมงก่อน นักสืบที่ผมจ้างให้ตามหาส่งข่าวมาว่า เออ คุณเจ้าเอ๋ยเกิดอุบัติเหตุครับ ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วทำไมแกถึงมาบอกฉันเอาป่านนี้
ความจริงที่ได้รู้ยิ่งทำให้รู้สึกหัวเสีย ก่อนที่เขาจะกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปที่รถที่จอดรออยู่ด้วยท่าทีรีบเร่ง แต่ก็เหมือนว่ามันยังช้ากว่าใจเขาอยู่ดี มาส่งให้อีกตอนแล้วจ้า มาลุ้นกันต่อตอนหน้านะคะ ว่าคนรู้ตัวช้าแถวนี้จะไปง้อน้องเอ๋ยให้หายโกรธได้ยังไง รับรองว่าเนื้อเรื่องนับจากนี้จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า